สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันเนาะทุกคน แต่ก่อนอื่นที่จะเก็บผักนะ ขอตั้งกล้องก่อนนะทุกคน ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บผักกันค่ะ วันนี้ลมแรงมากทุกคน ลมแรงแล้วอากาศยังหนาวนะ น้ำมูกไหลเลยค่ะ น้ำมูกไหลเลย อันนี้แปลงผักที่เราจะเก็บนะ เดี๋ยวเราเก็บผักสลัดตรงนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ได้ยินเสียงลมไหมคะลมแรงมากหนาว น้ำมูกไหลไม่รู้ตัวเลยอ่ะ หนาวเย็นทุกคน ขอใส่ถุงมือก่อน ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บผักสลัดกัน เราต้องเก็บออกนะทุกคน เราต้องเก็บออกเพราะเราจะลงผักอันใหม่นะคะ ผักสลัดอันนี้ไม่ค่อยงามปลูกตั้งแต่โอ้ย อันนี้ สลัด แบบนี้ถามว่าอร่อยไหม แล้วแต่คนชอบทานนะคะ ถอนออกถอนออกถอนออก เราเก็บออกเก็บออกเพราะเราจะลงผักอันใหม่แล้วนะคะ แรงมากหนาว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  หนาวหนาว โอ้ทุกคนเก็บผักสลัดใส่ตะกร้าไว้ก่อน ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ เพราะเราจะเก็บผักอีกหลายอย่างนี่ก็คือผักสลัดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูผักต่อไปทุกคน เดี๋ยวไปดูผักต่อไป ถามว่าผักสลัดแบบนี้มันสวยไหม มันไม่สวยหรอกค่ะ เพราะว่า เราเนี่ยปลูกมา ดูเนี่ย ปลูกมาตั้งแต่โอ้ยเริ่มหนาว พอเริ่มหนาวพอหนาวมาเขาก็ไม่ค่อยโต พอร้อนมาเขาก็เริ่มโตออกมาหน่อย มันไม่สวยหรอกแต่เราต้องเก็บออกค่ะ เพราะเราจะลงผักใหม่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูสลัดแปลงนี้ นี่ มาดูสลัดตรงนี้ทุกคน อันนี้ก็สลัดอีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้ผักสลัดอันนี้อร่อยทุกคน อันนี้อร่อย โอ้ โอ้ย บลูทูธก็เสียบไม่ค่อยเข้าทุกคน ดูนะ เก็บเก็บเก็บ แหมดึงไม่ทนุถนอมเลยนะแขกในดูเอ้าดึง <laughs> ขาดหลุดลุ่ยไปหมดเลยทุกคน อุ้ย แกะออกแกะออก ปลูกผักก็ได้กินนะทุกคน กินไม่หมดเอาไปแจกเขาเนี่ยเอาไปแจกเขาถามว่ากินเยอะไหมไม่ได้เยอะหรอก ปลูกถ่ายคลิปนี่แหละทุกคนเห็นไหมสลัดอันนี้ผักสลัด โอ้ยน้ำมูกไหลทุกคนขอโทษนะ กอใหญ่เลยอันนี้กอใหญ่เลยทุกคน จะขึ้นไลฟ์ให้ดูก็โอ้ยเนาะ สัญญาณไม่ค่อยดีขึ้นไลฟ์ไปเดี๋ยวก็ ตกอยู่ดีค่ะ ตกอยู่ดี นี่แหละทุกคน มันไม่ค่อยสวยหรอก ปลูกตั้งแต่ ยังไม่หนาวจนหนาว โอ้ น้ำมูกไหลทุกคนเลยขอโทษนะฮืดน้ำมูกไปด้วยเก็บผักไปด้วยฮืดน้ำมูกไปด้วย พอกินได้ เก็บไปเยอะก็กินไม่หมด เอาไปไหนดี ดึงออกแบบไม่เป็นยาบันยังเลย เนี่ย เก็บ โอ้ย ลูกก็โอยนั่งก็โอย พอแล้วล่ะทุกคนเก็บไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดเนาะเอาตะกร้ามาใส่ เก็บไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดนะทุกคนนะ ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า ปึ๊บ เก็บผักไปกี่อย่างก็จะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย โอ้เห็นไหม คน หอบเลย นี่ นานๆทำงานทีหอบแฮกๆเลยทุกคน อ่ะเนี่ย อันนี้ผักสลัดทีนี้เราจะไปหัวเฟนเน่นนะหัวเฟนเน่นทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวตัดแล้วเอามาให้ดูนะทุกคนนะ แป๊บนึงนะพับพับพับ ย้ายออกมาก่อน เก็บหัวเฟนเน่นทุกคน มีหัวโตบ้างไม่โตบ้าง แต่ว่ามันต้องเก็บออก หัวยังหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ รุ่นนี้หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ รุ่นที่แล้วหัวใหญ่มาก ใบมันนี่เอาไปกินกับลาบกับใส่แกงอ่อมใส่อะไรได้นะทุกคนใครกินก็มาเก็บเอานะแขกเอาไม่ได้กินนะ ชอบปลูก ชอบปลูกก็ชอบปลูก ตัดทิ้งเลย หัวมันเป็นแบบนี้ทุกคน มีหัวใหญ่ๆอีกไหม หาดูกัน ดูกัน หัวใหญ่ไหมเนี่ยอันนี้ได้ไหมเนี่ย ดูทุกคน โอ้หัวกระปิ้วหนึ่งเอาได้ถอนขึ้นมาแล้ว วางไว้ตรงนั้นก่อน มีหัวไหม หัวใหญ่บ้างเล็กบ้างทุกคน ทำไม่ได้ไหมเนี่ย หัวไม่ค่อยสวย อุ้ยอุ้ยตาย ตายแล้ว ดึงสมัยบัญญับัญญัง โอเคตัดไปแค่นี้ก็พอแล้วทุกคน น้ำมูกไหลทุกคน ยุ่งอยู่กับน้ำมูกนี่แหละ โอ้ย แป๊บนึงเลยทุกคน ไวเลสหลุดจากหู ทุกคนอันนี้หัวเฟนเน่น เห็นไหมคะอุ๊บอยู่ไหนกล้อง นี่หัวเฟนเน่นนะคะ เนี่ยหัวเป็นแบบนี้นะ อันนี้หัวเฟนเน่นเนาะ หัวเฟนเน่นนะคะ ทุกคนแกเก็บมาแค่4หัวเอง ปล่อยมันไว้ก่อนนี่เป็นหัวแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นผัก ที่เก็บแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักชีกันต่อนะคะทุกคน ไปเก็บผักชีกันต่อดูยาวๆไปเลยนะคะทุกคนคลิปนี้ดูยาวๆไปเลยนะคะ หรือว่าจะพอแค่นี้ก่อนผักชีไปอีกคลิปหนึ่งไหมทุกคน ไปอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะอันนี้ก็คือ ผักสลัดแล้วก็หัวเฟนเน่นที่แขกเก็บมานะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่า อันนี้ที่แตกขึ้นมาเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย ที่แตกขึ้นมานี่คือใบกระวานนะต้นใบกระวานเนี่ยอยู่ใต้ต้นมันเนี่ยต้นใหญ่อยู่น่ะ เห็นไหม เนี่ยต้นใบกระวานอยู่ใต้ต้นใบกระวานพอลูกมันร่วงมาน่ะ มันขึ้นเต็มเลย โอ้ย เวลาที่แขกลงคลิปเกี่ยวกับใบกระวานไปหลายๆคนก็ชอบขอซื้อได้ไหมขอซื้อได้ไหมโอ้ยถ้าแขกอยู่ใกล้นะไม่ต้องซื้อเลยแจกเลยค่ะทุกคน แต่นี้มันอยู่ไกลกันเหลือเกินเลยน่ะแตกออกมาเห็นไหม เป็นเล็กๆเล็กๆนะทุกคน โอเค โอ้เหนื่อยหอบเลยทุกคน อันนี้ก็คือ ผักหัวเฟนเนลก็ยังหัวเล็กอยู่ทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอหน้าพาเก็บผักชีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ